Happy New Year สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Wonderpeach ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wonderpeach Video นะคะ พบกับพีชนะคะ และนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอแรกนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ หรือว่าปี สองพันสิบหก นั่นเองนะจ๊ะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณแฟนๆ Wonderpeach ทุกคนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่หนึ่งมกราเนี่ยเรามีแฟนคลับที่ติดตาม Wonderpeach Video ทั้งหมด สี่หมื่น Subscriber แล้วรู้สึกแบบ ดีใจมากมากๆก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะ เฮ้ย ปีที่ผ่านมานะคะก็เป็นปีที่พีชตั้งใจทำ YouTube มากๆ จะเห็นได้ว่าแบบ ขยันออกวิดีโอมาพยายามออกมาให้ได้อาทิตย์ละหนึ่งวิดีโอนะคะ เพื่อที่ว่า จะได้ไม่รอกันนานนะ แล้วก็เป็นการตอบรับที่ดีมากๆ มากๆ มากๆ รู้สึกแบบดีใจมากๆที่เห็นหลายคนแบบพี่คะเมื่อไหร่วิดีโอจะมาวิดีโอมาเมื่อไหร่ทำไมอัพโหลดช้าจังนู่นนั่นนี่ แล้วก็ดีใจมากๆที่อัพโหลดแล้วตามมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกแบบเราอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะ แต่ว่าบางคอมเมนต์อาจจะแบบ อ่านคือรันมันอยู่ใน noti นึกออกไหม notification ในมือถืออะไรเงี้ยเห็นเห็นคอมเมนต์ทุกทุกคอมเมนต์เลย แต่ว่าบางครั้งอาจจะลืมตอบ หรือว่าอะไรก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ก็ ปีนี้สัญญาว่าจะพยายามตอบให้บ่อยขึ้น แล้วก็ให้ให้ถี่ขึ้น นะ พยายามให้ครอบคลุมทุกคนไม่ไม่ ไม่หลุดนะจ๊ะ โอเค แน่นอนว่าปีใหม่ทั้งทีนะ เราก็มีของรางวัลมาฝากแฟนๆ Wonderpeach ด้วยนะคะ รวมถึง สี่หมื่น subscriber ของเราด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้พีชแจกทั้งหมด สิบ รางวัลนะจ๊ะ ไม่ใช่รางวัลยิบย่อยนู่นนั่นนี่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะ ก็จะมี สี่ รางวัลที่เป็นรางวัลใหญ่นะคะ แล้วก็ หก รางวัลย่อยเนี่ย ก็คือ จะรวมสกินแคร์แล้วก็เมคอัพเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็รวมประมาณสัก ห้าหกชิ้น หกเจ็ดชิ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่พีชจะพยายามเอาให้ได้เยอะๆแล้วกันเนาะ ก็ไปดูกันดีกว่านะคะว่าของรางวัล giveaway ในครั้งนี้เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ เรามากันที่ สี่ รางวัลใหญ่กันก่อนนะคะ สี่ รางวัลใหญ่เนี่ยรางวัลแรกก็คือเซต Makeup Kit นะคะสำหรับสาวๆที่อยากจะเริ่มหัดแต่งหน้าแล้วก็อยากมีเครื่องสำอางไว้ใช้นะ ตัวแรกที่จะได้ไปเลยก็คือ ซี ซี Dation นะคะ Double Wear Hydrating จาก หนึ่งศูนย์สองแปด แล้วก็จะมีตัว palette แต่งหน้านะคะ ตัวนี้เป็น palette แต่งตานะคะ จาก ดับเบิลยู เซเว่น นะคะ In the Night Smoky Shade นะ เดี๋ยวจะแง้มให้ดูอันนี้คือของใหม่เลยนะ ยังไม่ยังไม่แตะต้องเลยใดจะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็แต่งได้ทั้งแบบ neutral แล้วก็ smoky เลยนะคะ รางวัลนี้ยังไม่หมดนะคะ ต่อมาแน่นอนว่าตาแล้วผิวหน้าแล้วปัดแก้มกันดีกว่านะคะ ปัดแก้มวันนี้นะคะก็คือ Beauty Cottage นะคะ Victorian อะไรสักอย่างหนึ่ง Later Demo อันนั้นยากมากเลยนะ ก็เป็น blush on ที่น่ารักน่ารักจาก Beauty Cottage นะคะ แน่ สำหรับรางวัลนี้ ยังไม่หมด ผู้โชคดีนะคะก็จะได้รับลิปอีกสองแท่งนะคะจาก Golden Rose นะจ๊ะ นี่ ก็เป็นรุ่นวิตามิน E ลิปสติกนะคะสำหรับรางวัลแรกนี่นะจ๊ะ สำหรับรางวัลที่สองนะคะ พี่คะหนูมีเครื่องสำอางแล้วแต่หนูไม่มีอุปกรณ์แต่งหน้านะคะ เราจะ นี่รางวัลที่สองของเรานะคะ ก็คือเซตแปรงนะคะจาก Makeup Studio ก็มาเป็นกระเป๋าเลยนะคะ นี่ เอาไปแต่งหน้ากันได้เลยนะจ๊ะ ก็ครบครันทั้งแปรงปัดแก้มปัดแป้ง bronzer ลงรองพื้นแต่งตานู่นนั่นนี่นะคะ ก็ลองเอาไปใช้กันนะคะ ใครที่เป็นผู้โชคดีได้รับอันนี้นะคะ แล้วยังไม่หมดนะคะ เฮ้ยลงรองพื้นอะเราควรจะมีฟองน้ำ ลงรองพื้นนะคะ ฟองน้ำอันนี้นะคะก็คือฟองน้ำจากแบรนด์ Super Mom นะคะ ก็เป็นฟองน้ำในการลง เมคอัพนะคะ รองพื้นนะ ตามไป หุยใครได้อันนี้ก็คือได้อุปกรณ์แต่งหน้าครบเลยนะจ๊ะ และสำหรับใครนะคะที่พี่คะหนูไม่ได้แบบเป็นสายแต่งหน้า หนูไม่ได้สายแบบทำผมทำสวยอะไรมากมาย แต่หนูเป็นสายบำรุงผิวสกินแคร์ค่ะพี่ สกินแคร์วันเดอร์ก็มีนะจ๊ะ นี่เลย เอส เค ทู Set นะคะ ตัวนี้คือ Pitera Essence Set Pink Flower Limited Edition นะคะ ตัวนี้ก็มี อุ๊ปส์กลัวร่วงมากเลยมี Facial Treatment Clear Lotion นะคะ มี Facial Treatment Essence นะคะ แล้วก็มีมาสก์หน้ามาให้ด้วย บอกเลยว่ามาสก์หน้าตัวนี้เป็นมาสก์ตัวโปรดของพีชนะคะ แล้ว กรีดเลือดซื้อมาสก์หน้าแพงมากนะคะ แต่ว่าใช้ดีจริงๆ แล้วก็ชอบมากๆนะคะ ก็นี่คือเซตสกินแคร์ที่เป็นรางวัลที่สามของเรานะจ๊ะ เอส เค ทู สุดท้าย ล่ะ ต่อกันที่รางวัลที่สี่นะคะ หนูไม่แต่งหน้าพี่ หนูไม่บำรุงผิวเท่าไหร่ แต่หนูชอบทำผมได้จัดไปนะคะ รางวัลที่สี่นะคะ จะได้รับตัว Beauty Labo Silky Ash นะคะ เป็นโฟมเปลี่ยนสีผมนะคะ สี Silky Ash เป็นสีแบบออกบลอนด์ประกายเขียวประกายแอช เทาๆหม่นๆนิดนึง สาวๆชอบแน่นอน พีชว่าสีนี้เป็นสีที่หลายๆคนชอบนะคะ ทำสีผมสวยแล้วอย่าลืมจัดแต่งทรงผมให้สวยนะคะ ก็ใช้ตัว Lizzie นี้เลยค่ะ Soft Wave Foam นะคะ ให้ไปด้วย ยังไม่หมด ยังไม่หมด พี่ไม่จบแค่นี้ค่ะ เอาไปลองฝึกเล่นกันดูนะคะสำหรับตัว Panasonic นะคะ เป็นรุ่น Straight and Curl Straightener นะคะ เป็นรุ่น Portable ที่เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนะคะ ตัวนี้พีชไปเล่นในงานมาแล้วก็เออ มันก็น่ารักดีนะ แต่พีชมีเครื่องทำผมค่อนข้างหลายชิ้นแล้วล่ะ ก็เลยอ่ะ ชิ้นนี้ก็เลยเอามาแจกเพื่อนๆดีกว่า เพราะว่าไม่เคย ตั้งแต่ได้มานี่แทบจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็มีปลอกเก็บด้วยนะคะ ใครที่มองหาเครื่องหนีบผม อันนี้ค่อนข้าง work เลยนะคะ ราคาก็น่ารักกันเอง Panasonic ด้วย มันก็ถือว่าปลอดภัยมั่นใจไม่ช็อตตายนะคะ และนี่นะคะก็คือ สี่ รางวัลใหญ่ของเราค่ะ มาดูรางวัลอีกอีก หก รางวัลย่อยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ในรางวัลย่อยหนึ่งรางวัลนะคะ ก็จะได้เป็นเอ่อสกินแคร์เนาะ แล้วก็มีน่าจะเป็นกันแดดที่พี่พยายามจะใส่ให้ทุกทุกรางวัลนะคะ ก็จะได้กันแดดไป รวมถึงก็จะมีพวก makeup base นะคะ แล้วก็ เอ่อแป้ง แป้งรู้สึกว่าจะได้ทุกรางวัลนะ พยายามใส่ให้ไปทุกรางวัลเลยค่ะแป้ง แล้วก็มีลิปสติกคนละสองสีนะคะ อาจจะเป็นลิปที่พีชสวอชไปแล้วนะ ก็ต้องขออภัยถ้าแบบไม่โอเคไงก็โยนทิ้งไปได้นะคะ แต่ว่าก็พยายามสีมันน่ารักนะ โอเคนะ ไปลองดูกันได้นะคะ พยายามจะใส่เข้าไปให้อีกนะ เดี๋ยวเจออันไหน โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในรางวัลสำหรับอีกหกรางวัลย่อยนะคะอู้เยอะมาก นี่เลยนะ แจกขนาดนี้เลยนะ กติกาง่ายๆเลยนะคะ อย่างแรกก็คือ subscribe channel ของพีท กด subscribe เลยนะ กดไลค์วิดีโอนี้ด้วย สอง ก็คือแชร์คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปที่โซเชียลมีเดียของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Facebook Instagram หรือว่า Twitter นะคะพี่มี Twitter แล้วไปช่วยติดตามกันด้วยนะคะ มีคนติดตามอยู่แค่ เจ็ด คน <laughs> คือเพิ่งเล่นน่ะ ก็ไปติดตาม Twitter กันได้นะคะ รวมถึง Hashtag นะคะ Wonderpeach Giveaway สองห้าห้าเก้า นะจ๊ะ ใครอยากใส่ สองศูนย์หนึ่งหก มานะไม่ได้ สองห้าห้าเก้า นะคะ แล้วมาเม้นข้างล่างนี้ ขอคำถามคนละหนึ่งข้อที่อยากรู้เกี่ยวกับ Wonderpeach นะคะ พี่พีชสูงเท่าไหร ชอบกินอะไร ทำอะไรได้บ้าง อะไรอย่างเงี้ย คือถามถามมาได้เลยนะ ยกเว้นถามชื่อพ่อชื่อแม่ก็จะไม่บอกนะคะ <laughs> โอเค นี่ก็เป็นกติกาง่ายๆนะคะ ที่จะได้รับของรางวัลในนี้ไป คือ สี่รางวัลแรกก็คือรู้สึกว่าเป็นคำถามที่เราอยากตอบมากๆ หรือว่าเป็นคำถามที่เรา เรารู้สึกดีกับการถามคำถามนี้ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆมันแรนดอมมากนะคะ ก็อย่าลอกข้อสอบกันนะจ๊ะนักเรียน ช่วยตั้งคำถามคิดขึ้นมาใหม่ๆนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าซ้ำกันเนี่ย ซ้ำกันทำยังไง พี่ก็จะเลือกอันแรก หรือคนที่พูดเพราะ คุณครูไม่ชอบคนพูดหยาบ ดังนั้นนักเรียนต้องพูดเพราะๆ เขียนเพราะๆมาให้นะคะ ไม่ต้องยืดยาวมาก พี่ขี้เกียจอ่าน <laughs> แล้วก็ เอ่อกติกา ทำไมถึงจะได้เกณฑ์ใช่ไหม เฮ้ย แรนดอมแล้วกันนะ ก็ไปลุ้นกันนะจ๊ะว่าใครจะเป็นผู้โชคดี หรือว่าถ้าใครแบบ มีมีมีคอมเมนต์ว่าแบบพี่หนูไม่อยากได้ผม พี่หนูไม่เอาสกินแคร์ พี่หนูขอสีรางวัลใหญ่อย่างเดียวนะคะ รางวัลย่อยหนูไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์กันมาได้นะ ขำๆไม่มีปัญหานะจ๊ะ โอเค วันนี้พีชต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกับคลิปวิดีโอใหม่ๆได้ในปีนี้นะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปติดตามกันต่อได้ใน Facebook Instagram และ Twitter Wonderpeach นะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ